หลวงพ่อครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาคอนเฟิร์มตามที่หลวงพ่อบอกครับ และกะวันนี้ผมกะได้เย็บหลังให้ลุงน้อยแล้วครับ เดี๋ยวคลิปเย็บหลังถ้ามันฟะถ้าไฟล์มันมีขนาดใหญ่เกินไป ผมจะลองตัดพอครับ แต่ถ้ามันส่งได้ผมจะส่งเอาครับ และกะ คันเบ็ดตกปลาหั้นผมกะขอขอบคุณมากเลยครับ ปีตังบอกว่าถ้าถ้าถ้าปีไอ้ปิดเทอมนี่ปีตังบอกว่าปีอาจจะมาอาจจะนะครับ แล้วก็อาจจะได้ไปตกปลาด้วยกันครับ ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าปิดเทอมแล้วอะไรแล้วเดี๋ยวหมู่ผม ถ้าหลวงพ่อจะออกไปแน่ ผมกะขอบอกบอกกับหลวงพ่อไว้ว่าแวะซื้ออาหารป่าให้จิมเลยครับ เพราะว่า ไอ้ถ้าถ้าไปตกกันแล้วแล้วมันบ่มีอาหารป่ากะบ่ได้ตกอะครับกะถ้าถ้าได้ไปถ้าได้ไปนะครับกะฝากซื้อมาให้จิมครับ กะบ่มีอะไรจะอู้นอกจากนี้แล้วครับ กะสวัสดีครับ